อ่ะ นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ
ดังๆดิคะลูก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวะพุทธังวะตังอะระเตมิ
โอเค
สวะคาโต
ดังๆ
สวะคาโต ตาสุโมธัมมังสัง สุจิปันโน
ดังๆ
สุจิปันโนหะตาธัมโมธัมมังสามิ
โอ้ข้ามท่อนนั้น <laughs> สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ อ่ะท่องอีกบทหนึ่งอ่ะอมจำปุอ่ะ
โอมตัมปุพลุปัญญาอมจำปามหาจำปุ กิริทิทะลุในวัง
เป็นบทท่องคาถาอะไรคะ ให้ปัญญาดีใช่ไหมคะ
ใช่ ตอนไปจะไล่ไม่เจอผี
จารย์ไม่ใช่ผีพุทธัง
พุทธวะพุทธวะตะกะ
เอ้ยไม่ใช่พุทธังรักษา
พุทธังรักษา สังฆังรักษา
แล้วอะไร
แล้วแค่สองคำ
พุทธังรักษาธัมมังรักษา
รักษา
สังฆังรักษา
รักษา
ผีจงมาหาข้า ใช่ไหม
ไม่ใช่
<laughs>
ผีต้องไป